สวัสดีครับพบกับผมคิมซ่าทีสเกมเมอร์อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ครั้งแรกที่โดนด่าของฮอน ความจริงตอนแรกผมเนี่ยไม่เข้าใจอะไรเลย เอาเป็นว่าเปิดเพลงเศร้าก่อนแล้วกัน บิวอารมณ์ซะหน่อย นี่สิ วันนั้น ผมเพิ่งหัดเล่นฮอนได้แค่สามวัน วันที่หนึ่งถึงวันที่สองผมไม่เคยโดนด่า แต่จู่วันที่สาม พอดีวันนั้นน่ะ ผมก็เข้าโหมดวิดวอลเหมือนปกติ แต่ตอนนั้นระหว่างที่เข้าโหมดอยู่ ผมกดเข้าไปแล้ว แล้วเข้าห้องไปแล้ว แต่ตอนนั้นผมปวดขี้ขึ้นมา ผมเลยรีบเข้าไปเข้าห้องน้ำ แล้วพอผมกลับมา ผมใช้ เฮ้ยเดี๋ยวกันนะ เออ ผมใช้ไนท์ฮาว แต่ผมใช้ไม่เป็น ผมโคตรงงเลยว่าไนท์ฮาวมันใช้ยังไง มันต้องออกสิ่งใด ผมไม่รู้อะไร ผมก็เลยออกขวดไป จากนั้นผมก็เริ่มต่อสู้แบบโง่ๆ เพราะว่าจะพูดยังไงดีว่าก็กูใช้ไม่เป็นน่ะ ทำไมต้องด่ากูด้วย คนใช้ไม่เป็น ตั้งแต่วันนั้นถึงตอนนี้ มันผ่านมาเนิ่นนานเหลือเกิน และผมก็ยังไม่ได้เล่นฮอนมาหลายเดือนแล้ว ผมฝังใจกับว่าไนท์ฮาวมาก ไนท์ฮาวเป็นฮีโร่เพียงตัวเดียวที่ผมคิดว่าจะไม่เล่นอีกต่อไป มันคือตัวที่ผมโดนด่าเพียงตัวเดียว แล้วก็ ทีมนั้นแพ้เพราะผม หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่า ผมไม่น่าเล่นเลยตอนนั้น ถ้าผมกั้นขี้ซะหน่อย และเลือกมังกี้คิง หรือมูน หรือลักหน้า อาจจะดีกว่านี้ แต่ว่า ทำไมกันนะ ทำไมตอนนั้นฉันถึง ฉันถึงเข้าห้องน้ำกันนะ ไม่เข้าใจจริงๆ เมื่อตอนนั้น เมื่อป้อมโดน โดนตีจนแตกไปสองป้อม ทุกคนเอาแต่โวยวาย โทษเป็นผม ซึ่งผมก็มั่นใจว่าอาจจะเป็นผมจริงๆ ผมรู้สึกเศร้ามาก จนในที่สุด มันก็ถึงวันที่เราต้องจบ พวกเรายกธงขาวขึ้น พวกเรายอมแพ้ ตำนานตอนนั้นผ่านมาหลายปีแล้ว แต่มันยังจำอยู่ในสมองก้นบึ้งจิตใจของผม เอาเป็นว่า ถ้าอยากรับฟังทุย ถ้าสมมุติว่าคุณอยากรับฟังเรื่องราวสุดปัญญาอ่อนนี้ต่อไป อย่าลืมกด Subscribe และผมอาจจะเล่าเรื่องเกมอื่นให้คุณฟัง ก็เป็นได้ ทุย อย่าลืมนะครับทุกคน กด Subscribe แต่ถ้าคุณไม่กดตุกถูกใจ ขอให้คุณ เป็นไข่ดัน ถ้าผู้หญิงขอให้ผมร่วง บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บแง่